สวัสดีครับวันนี้ช่องรถไถบ้านๆจะพามาดูเจ้า iseki Landhope เก่านอก 2 เพลา ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ500 ชั่วโมง เครื่อง Direct Injection พวงมาลัย Power หลังคานอกจับเพลาตรงรุ่น แท้ทุกจุดนะ ห้องโดยสารกว้างครับ นี่เรือนไมล์500 ชั่วโมง แท้ๆเลย 4 wheel นะครับถ้าลงมาด้านล่าง off ปิดนะครับ on เปิดก็คือดึงขึ้นมาเนี่ยก็จะเข้าเป็นขับเคลื่อน2เพลา นะครับล้อหน้าก็จะทำงานนะครับตรงนี้ใช้งานง่ายห้องโดยสารกว้างใหญ่มากเลย นะครับหลังคามีบุกันความร้อนนะครับอันนี้คือของแท้จากนอกเลย มาในส่วนของเครื่องยนต์ นะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบ20แรง เหลือๆครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์ รถสมบูรณ์เนี่ยเวลาเราทำไร่ทำสวนนะไม่ต้องบางทีไม่จำเป็นต้องไปใช้รถที่มันใหญ่ เครื่องเยอะๆเนี่ยบางทีมันก็เกินเหตุ อย่างนี้ก็คือมีกล่องเครื่องมือด้านหน้านะครับแบตเตอรี่มาจากนอกครับเป็นแบตเตอรี่ made in Korea นะครับติดรถมาจากญี่ปุ่นนะครับ กรองน้ำมันอยู่ด้านหน้านะครับกรองโซล่าก็สวยสะอาด เพลาหน้าไม่มีรั่วซึมครับ นิดเดียวหยดเดียวก็ไม่มี <coughs> นี่ครับพาดูรอบคันชิ้นส่วน body นะครับครบทุกอย่าง สวยเลยนี่หลังคา จากนอก สวยๆครับ ท้ายเรามาดูท้ายกันท้ายเป็น <coughs> กระบอกปรับแขนข้างเอียงซ้ายเอียงขวา ตรงนี้มันจะดีอย่างหนึ่งเวลาเราไปไถไร่แล้วเรา ปรับเวลาเราขึ้นเนินเนี่ยเวลาเราไปเจอหลุมเจอทางที่มันไม่เรียบ เราต้องการให้มันเสมอหัวงาน นะครับเราก็ปรับที่กระบอกไฟฟ้านี่เลย นะครับตรงนี้นะครับกระบอกไฮดรอลิก ตัวนี้เป็นตัวควบคุม นะครับท้ายแห้งเนียนสะอาดพร้อมใช้งานไม่มีรั่วซึมครับ ยางสเปคทั่วไป นะครับสเปคมาตรฐาน 95-22 เหมาะสำหรับทำไร่ทำสวนทำรุ่นข้าวโพด ใช้งานได้เลย นี่ด้านล่างมีกล่องควบคุมสะอาดกันน้ำครับ ด้านหลังเป็น ถังน้ำมันนะครับ ประมาณนี้นะครับบิดกุญแจเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูบิดกุญแจนะครับเดี๋ยวผมเช็คเกียร์ก่อน บิดกุญแจ นี่หน้าปัดเรือนไมล์จะขึ้นไฟโชว์ไฟเตือนนี่คือปกตินะครับ สตาร์ท ไม่ต้องเผาหัวครับดับเครื่อง นะครับแค่นี้เองสตาร์ท ดับเครื่อง สตาร์ท ดับเครื่อง เนี่ยครับง่ายๆเหมือน นั่งรถยนต์ ประมาณนี้เลยนะ หน้าตาหล่อครับคันนี้ ทันสมัย เดี๋ยวแนะนำเรื่องระบบเกียร์นะครับเกียร์นี่นะครับเป็นเกียร์ หลักที่เราใช้กันประจำ R คือถอยหลัง 1 คือเกียร์ต่ำ 2 คือเกียร์กลาง 3 คือเกียร์สูง นะวิ่งเร็วสุด 3ส่วนการใช้งานเวลาเรา change เกียร์เวลาเรา ต้องการให้รถเคลื่อนตัวช้าๆนะครับเราก็ใช้เกียร์จะมีเกียร์นี้เป็นเกียร์4เกียร์3เกียร์2เกียร์1นะครับตัวนี้ก็จะเป็น high สูงสุดเลย นะครับเป็นเกียร์4ตัวนี้จะเป็นเกียร์3นะครับจะเป็นระดับกลางอันนี้เป็นเกียร์2เป็นระดับกลาง เกียร์1จะอยู่ด้านนี้ครับเกียร์1เวลาเรา ใส่ผานหนักๆหรือว่าใส่เทรลเลอร์ลากของหนักๆจำเป็นที่จะต้องใช้รอบเครื่องยนต์ที่ต่ำ นะ เราก็จะเข้ามาที่เกียร์1ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถแล้วก็จะพาไปดูระบบยกไฮดรอลิกด้านหลัง นะครับสตาร์ทง่ายๆครับ เดี๋ยวบีบแตรนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟไว้นะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับทำงานปกติ นะครับทั้งสองข้างนะครับรถคันนี้ไฟเลี้ยวติดทั้งสองข้างนะครับ นี่ติดสว่าง แตรดัง ไฟหน้าติดนะครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับชั่วโมงการทำงานน้อย มาเรามายกไฮดรอลิกขึ้นกัน นะครับอันนี้คือผมยกแขนขึ้นนะครับ นี่เลย แล้วก็ เวลาเราจะปรับเอียงข้างไฮดรอลิกนะครับ เห็นไหมเห็นกระบอกไฮดรอลิกไหมครับอันนี้คือยกขึ้น นะครับกดลง เนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับแค่สวิตช์ตัวเดียวครับ ปรับซ้ายปรับขวาได้เลย นะ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขับให้ดู นะโหขึ้นมาบนรถก็กว้างครับมองได้กว้างเลย เข้าเกียร์3นะครับ ปล่อยคลัตช์ครับ นี่ครับนิ่มๆเลย วิ่งนิ่มเงียบครับไม่มีหอน ระบบเบรกก็ใช้งานได้ครับ เบรกมือก็ใช้งานได้นะครับเบรกมือแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็ดันตรงนี้ไปข้างหน้า นะครับมันก็จะล็อกนะครับ เบรกล็อกได้แล้ว เวลาจะปลดเบรกมือกระแทกไปทีเดียวครับ อัตราการเร่งดีครับ เดินหน้าถอยหลังสบายๆ เดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นเนินนะครับที่อยู่ด้านนู้น รถอะกำลังแรงเครื่องเนี่ย ดีมาก ผมว่าขึ้นเกียร์3ครับขึ้น3ขึ้นเกียร์ไฮเลย เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เนี่ยครับขึ้นได้สบายๆ ไม่ได้เข้าโฟร์ไว้ด้วยนะครับเนี่ยปกติ ซื้อรถโฟร์วิวต้องใช้งานได้ นี่ครับก็ขับเคลื่อนได้สบายๆครับ ใช้งานได้ครบทุกอย่าง แต่อันนี้เราไปเช็คระดับ เขาเรียกว่าน้ำที่มันผสมมากับน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับในปุ่มเนี้ย ว่าหลอดไฟอ่ะมันทำงานไหมเราก็เช็คเนี่ยครับ เช็คได้เลยว่าอ้าวหลอดทำงาน ถ้ามีน้ำมันเจือปนมา ในถังระบบ เผาไหม้นะครับในถังเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซลเรานี่แหละ ถ้ามันมีไฟตัวนี้ก็จะขึ้นเตือน นะครับประมาณนี้ระบบรถคันนี้ให้มาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมลืมเข้า PTO ให้ดู บางทีลูกค้าเอาไปใช้ จะได้ดูกันไปเลยครับว่าใช้งานได้ไหม นี่ครับเกียร์ 4เกียร์ PTO ทำงานปกติเลย ก็คือรถใช้งานได้ครบทุกระบบนะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0887676401 อีกครั้งนะครับเบอร์โทร 0887676401 มาดูรถแล้วก็ทดลองขับได้ที่ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวรถสวยนะครับ iseki Landhope 20 แรง 2 เพลา 3 สูบ เครื่อง Direct Injection นะครับ พร้อมใช้งาน 100% ทุกอย่าง ชั่วโมงการทำงาน 500 ชั่วโมง ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ